ต่อกันที่ความเสียหายจากน้ำท่วมกันบ้างตอนนี้หลายจังหวัดยังคงน่าเป็นห่วงนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพราะตอนนี้มีการระบายน้ำออกจากเขื่อนเพิ่มอีกแล้วเนื่องจากน้ำเกินความจุครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพิ่มการระบายน้ำเป็น 550.87 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหลังน้ำยังไหลเข้าตัวอ่างจนเกินการเก็บกักครับทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเสาไห้อำเภอบ้านหมอและอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีรวมถึงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขณะเดียวกันหลายพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีต้องกลับมาเผชิญกับน้ำท่วมระลอก2ทำอำเภอโคกสำโรงอำเภอบ้านมีอำเภอสะโบดและอำเภอโคกเจริญ ส่วนพื้นที่4อำเภอของจังหวัดพิจิตรก็คืออำเภอสามง่ามอำเภอโพประทับช้างอำเภอบึง นารางและอำเภอโพทะเลนะครับที่แม่น้ำยมไหลผ่านมีน้ำที่ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนรวมถึงพื้นที่การเกษตรและคาดว่าจะท่วมนาน3เดือนกว่าน้ำจะลดลงเป็นระดับปกติ ชาวบ้านตอนนี้ต้องใช้เรือในการสัญจรกันนะครับ เช่นเดียวกับแม่น้ำน่านที่จังหวัดนครสวรรค์ยังเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านหมู่ที่2และ3ตำบลโคกหม้อ อำเภอชุมแสง ยังมีน้ำท่วมต่อเนื่องเลยนะครับพืชผลทางการเกษตรที่อยู่แถวริมแม่น้ำเนี่ยถูกน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างชาวบ้านเขาต้องต่อสะพานเพื่อเข้าออกบ้านตัวเองส่วนบ้านที่มีน้ำท่วมสูงก็ต้องใช้เรือพายแทนรถ ไปที่ภาคอีสานอย่างที่โคราชครับปภ.ร่วมกับชาวบ้านเทศบาลตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยเอาถุงบิ๊กแบ็กไปปิดเส้นทางน้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างเพื่อเบี่ยงเส้นทางน้ำหลังชลประทานได้ขุดลดระดับคันดินเพื่อเปิดระบายน้ำเพิ่มเติมนะครับซึ่งการเอากระสอบทรายมากั้นทางน้ำก็เพื่อป้องกันทำนบดินถูกกัดเซาะ พร้อมกับแจ้งเตือนประชาชนที่มีบ้านเรือนท้ายเขื่อนลำเชียงไกรตอนล่างให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ส่วนที่สุพรรณบุรีสถานการณ์แม่น้ำท่าจีนที่ไหลผ่านเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตแล้วนะครับเนื่องจากปริมาณน้ำสูงมากกว่า 60 เซนติเมตรส่งผลให้2ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมีน้ำท่วมสูงกว่า 50 เซนติเมตรเช่นในชุมชนวัดไซและชุมชนบัวขานนะครับ ชาวบ้านบอกว่าปีนี้เนี่ยพื้นที่เขตเศรษฐกิจสุพรรณบุรีน่าเป็นห่วงและสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตครับ
ตอนนี้มวลน้ำเริ่มมาจากทางเหนือด้วยอะไรด้วยครับผมก็จะมาเรื่อยๆผมว่าก็คงน่าจะขึ้นอีกนิดนึง ขึ้นเรื่อยๆครับผม
คิดว่าพื้นที่เศรษฐกิจของสุพรรณบุรีเป็นยังไงคะน่าห่วงมากขนาดไหนคะ
ตอนนี้นะครับเศรษฐกิจก็เหมือนกับหยุดชะงักครับนิดนึงเพราะว่าเรื่องน้ำ ครับผมเศรษฐกิจอย่างนี้คือหนึ่งน้ำและโควิดปัญหาที่เกิดตอนนี้ครับผมมีผลกระทบหมดครับ
อืม
ขณะที่กรุงเทพผู้ว่าอัศวินนะครับระบุว่าที่จุดวัดน้ำอำเภอบางไทรปริมาณน้ำไหลผ่านกทมเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 2,923 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณปากคลองตลาดอยู่ที่ระดับ 2 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางซึ่งก็ยังต่ำกว่าระดับคันกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ 1 เมตรนะครับ กองอำนวยการน้ำแห่งชาติประเมินว่าในช่วงวันที่ 23-30 ตุลาคมนี้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะสูงขึ้นอีก 20-40 เซนติเมตรก็ขอให้ชุมชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำของกทมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ ขณะเดียวกันมีรายงานว่านายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ไปที่สิงห์บุรีเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำและไปดูแลความเดือดร้อนของประชาชนด้วยนะครับ